ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อปรียาเจรนัยปีเปรมนะคะ ปัจจุบันนี้ปรียาก็ยังทำงานประจำตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายบัญชีบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะคะ จุด เมื่อปรียาได้ก้าวขึ้นมาจนถึงณจุดตรงนี้เนี่ยปรียาก็ต้องขอขอบคุณ คุณสุจริตนะคะ ซึ่งเป็น คือ เปรียบเสมือนกับเป็นคุณพ่อในธุรกิจของปรียานะคะตั้งแต่ปรียาเริ่มต้นเข้ามาทำธุรกิจนี้เนี่ยปรียาได้รับการแนะนำ จากคุณสุจริตตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ แล้วก็หลังจากคุณสุจริตแล้วเนี่ยปรียาก็ เข้ามาทำธุรกิจได้สักระยะหนึ่งเนี่ยพอเริ่มที่จะตัดสินใจที่จะสำเร็จเนี่ยปรียาก็ได้มีโอกาสปรึกษากับทาง พี่อ้อยและก็อาจารย์ตู่มากขึ้น ทำให้ปรียาเนี่ยสามารถที่จะประสบผลสำเร็จ ในตำแหน่งที่ ค่อยๆสูงขึ้นนะคะต้องขอขอบคุณ พี่อ้อยและก็ อาจารย์ตู่ด้วยนะคะ ก็กว่ากว่าที่จะก้าวมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย ถามว่ามีปัญหามีอุปสรรคไหม มีมากค่ะ อยากขอเป็นตัวแทนคนคนหนึ่งเนี่ย ที่ทำธุรกิจนี้เริ่มต้นด้วยอายุที่ค่อนข้างเยอะอยากเริ่มต้นทำธุรกิจนี้เนี่ยประมาณห้าอายุห้าสิบกว่า ปัจจุบันตอนนี้อยากอายุประมาณห้าสิบหกนะคะ อ่า ก็ คือระหว่างที่ทำธุรกิจตรงนี้เนี่ย เริ่มต้น มันยังไม่มีอะไรมากเพราะว่าเริ่มต้นที่เราเข้ามาเนี่ยคือเรายังไม่ได้ตั้งเป้าหมายว่าเราจะสำเร็จถูกไหมคะ การเข้ามาเริ่มต้นครั้งแรกเนี่ยมันแค่เริ่มเรียนรู้พอเรียนรู้มันก็ยังไม่มีอะไรมากแต่เมื่อ อย่าเริ่มตัดสินใจ ว่าเราจะต้อง achieve ตัวเอง ก้าวขึ้นมาทีละตำแหน่งทีละตำแหน่งเนี่ย มัน ลำบากมากค่ะ เพราะว่า อยากทำธุรกิจนี้เนี่ย รหัสคู่ก็จริงแต่พี่ต้องออกมาลุยคนเดียว ตลอดเวลาที่เปียออกมาทำเนี่ย คู่เนี่ยไม่ได้เห็นด้วย จะแอนตี้ตลอดนะ เวลาจะออกไปทำทุกครั้งที่ออกไปทำเนี่ยกลับบ้าน จะมีปัญหากันตลอด แต่ด้วยความที่อยากเข้าฟังก์ชัน เก็บเกี่ยว จากฟังก์ชันได้เจอจากคนที่เขาประสบผลสำเร็จอยากเห็นผลลัพธ์ค่ะ เห็นผลลัพธ์ว่าถ้าเผื่อว่า เราตั้งใจทำแล้วเราสำเร็จในธุรกิจนี้เนี่ยมันให้อะไรกับเราเนี่ยมหาศาลมันตอบโจทย์ชีวิตกับของเราได้ตลอดชีวิต นั้นอยากถือว่าธุรกิจนี้เนี่ย มันเป็นธุรกิจของตัวเองมันเป็นธุรกิจของเราไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นก็ตามอยากจะต้องฝ่าฟัน สำเร็จมันให้ได้ แล้วเมื่อ ความต้องการสำเร็จเนี่ยก็ต้องการพิสูจน์ให้คนในครอบครัวคนที่คอยแอนตี้เนี่ยให้เขารับรู้ว่า อยากสามารถทำได้ แล้วมันเป็นธุรกิจที่มันให้ผลตอบแทนที่ดีกับเรามากๆไม่ว่าเขาเนี่ย จะไม่เห็นด้วยจะแอนตี้ยังไงก็ตาม ยังมีความมุ่งมั่น มุ่งมั่นว่าธุรกิจนี้อยากจะต้องทำสำเร็จให้ได้ เพราะนั้น ตลอดเวลาเนี่ย ทุกคนเนี่ยภายนอกเขามักจะเห็นว่า ยาเนี่ยโอ้พร้อมพร้อมทุกอย่างเลยตำแหน่งหน้าที่การงานดีเงินเดือนดีทุกอย่างดีพร้อมโอ้ยยังไงก็สำเร็จสำเร็จเพราะความพร้อม แต่ในข้อเท็จจริง มันไม่ใช่อย่างนั้น คนที่ใกล้ชิดเนี่ยจะรู้ดี ว่าตลอดเวลาที่ยาทำธุรกิจตรงนี้เนี่ยทุกครั้งที่ออกไปเนี่ย อยากออกไปคือด้านโน้นออกไปเนี่ยไปทำคนเดียวทำด้วยความลำบากมาก บางครั้งเนี่ย ถ้าเป็นคุณอยากถามว่าถ้าเป็นคุณเจอปัญหาแบบนี้เนี่ยคุณจะทำต่อไหมอยากจำขึ้นใจมันฝังอยู่ในใจค่ะว่าอยากจะต้องทำสำเร็จให้ได้ มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยอยากไป ทำธุรกิจที่ แหลมฉบัง ครูเนี่ยเขาก็โอเคเออเอาไปเป็นเพื่อนหน่อยก็ได้ก็เห็นว่าอยากเนี่ย ขับรถต้องขับรถไปไกลแล้วก็กลับบ้านดึก เอาไปเป็นเพื่อนให้ก็ได้ค่ะ ขับรถไปให้ค่ะ แต่เวลาพอขับรถไปแล้วเนี่ยไปถึงที่ อยากคุยได้ไม่ไม่นานตอนนั้นประมาณสี่ทุ่ม ก็บีบแต่เมื่อไหร่จะกลับสักทีเมื่อไหร่จะกลับสักทีบีบแต่กันแล้วยังยังคุยแผนไม่จบอยากก็ไม่สนใจค่ะแล้วสถานที่ที่เราคุยแผนเนี่ยที่ไหนรู้ไหมคะ หลังรถค่ะ ริมถนนนะคะอยากคุยอยู่ตรงนั้นนะคะเมื่อคุยยังไม่จบเนี่ยยังไม่ยอมค่ะ เขาก็บีบแต่ยังไงบีบแต่แล้วก็ยังยังก็ยังไม่ยอมจบเขาก็ออกมานอกรถ มองหน้าแล้วยาก็ไม่สนใจเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอยาคุยเสร็จ ปิดใบสมัครอะไรได้เสร็จเนี่ยกลับมาบ้านระหว่างทางนะคะ รู้ไหมคะอะไรเกิดขึ้น ระหว่างทางเนี่ยคือเขาโกรธมากเลยค่ะบอกว่า ทำมันดึกแล้วทำไมไม่รีบกลับ ทำไมไม่รีบกลับ จากก็ไม่ได้ตอบเลยค่ะแต่ระหว่างทางเนี่ยคือความโกรธเขาเราไม่ได้ตอบโต้เขาเขาโกรธนะ ผ่านไปหนึ่งไฟแดงเนี่ย จะก่อนจะถึงไฟแดงเขาจะขับฝ่าไฟแดงค่ะ แล้วเขาบอกเอ๊ะนี่มันไฟแดงนะไม่เห็นเหรอเขาบอกว่าเห็นอ้าวแล้วทำไมไม่หยุดล่ะ อ่าทำไมคุณไม่หยุดล่ะ เขาก็บอกว่า อ่า เขาโกรธไงคะเขาบอกว่า ก็อยากให้มันตายตายไปเลย อ่า ให้กลับบ้านก็ไม่กลับ ก็ให้มันตายไปเลย อยากก็เลยเงียบเสร็จก็ขับไปผ่านไฟแดงนั้นเสร็จไปอีกไฟแดงหนึ่งเขาจะฝ่าอีกค่ะอยากเลยบอกว่า ไม่เป็นไรค่ะถ้าเผื่อว่า คุณมาแล้วเนี่ยคุณมีปัญหา ต่อไปนี้คุณไม่ต้องมา ฉันทำเองได้ฉันไม่ต้องพึ่งคุณฉันสามารถทำธุรกิจนี้ของฉันเองได้เขาก็ตอบกลับว่าต่อไปนี้ผมก็ไปไปกับคุณเหมือนกันบอกไม่เป็นไรค่ะแล้วหลังจากนั้นเขาทำไงรู้ไหมคะ จอดรถข้างทางทิ้งยาไว้ตรงนั้นนะคะ เสร็จแล้ว แต่เขาเอ่อคือเขาทิ้งเนี่ยเขาทิ้งรถไว้ให้ด้วยแล้วตัวเขาเนี่ยออกจากรถ เขาบอกเขาจะกลับเอง บอกเดี๋ยวก็รอเขาอยู่ตรงนั้นนะคะเสร็จแล้วเขาไม่กลับมาบอกไม่เป็นไรค่ะ เขาไม่กลับไม่เป็นไรแต่ไม่สนใจเพราะเปียบอกเขาแล้วว่าธุรกิจนี้มันเป็นของฉัน ฉันจะต้องทำมันให้สำเร็จให้ได้ ไม่มีคุณฉันก็ทำได้ถ้าเผื่อคุณมีปัญหาแบบนี้เนี่ยคุณไม่ต้องมา มาแล้วมีปัญหาทุกครั้งเนี่ยไม่ต้องมา แล้วก็ขับรถกลับบ้าน เสร็จแล้วนะ ตัวเขาก็บอกเดี๋ยวเขาจะกลับเองเขาจะหาหารถกลับเองเสร็จแล้วเขากลับมารุ่งขึ้นคิดว่าคงไม่มีรถกลับ เดี๋ยวก็ไม่สนใจค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาไม่เคยมายุ่งกับยาอีกเลยรับยาจะออกไปทำธุรกิจเนี่ย เขาไม่สนใจเขาไม่เคยยุ่ง เพราะนั้นสิ่งนี้เนี่ยมันอยู่ที่ ตัวเราค่ะถ้าเผื่อว่าเราคิดว่าธุรกิจนี้เนี่ยมันเป็นธุรกิจของเราเราจะต้องทำมันให้สำเร็จให้ได้เนี่ยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อย่ายอมแพ้ค่ะ เพราะถ้าคุณยอมแพ้เนี่ย สิ่งที่คุณลงทุนมาเรียนรู้มาตั้งแต่ต้นมันจะสูญเปล่าค่ะ เพราะนั้นอยากขอเป็นกำลังใจ ให้คนที่จะต้องทำงานเนี่ยรหัสเดียวหรือว่าคนที่อยู่ใกล้ชิดคุณเนี่ยแอนตี้คุณตลอดเนี่ย คุณอย่ายอมแพ้ค่ะแล้ววันหนึ่งเนี่ย ความสำเร็จมันจะอยู่ในมือของคุณค่ะขอบคุณค่ะ